NBI Nation Building Institute.
ผมชื่อสมภพ กุลชลนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการนะครับ บริษัทอโณณาเรียลเอสเตทนะครับ บริการ ของเราก็คือรับฝากขายเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็อันนี้เบอร์ติดต่อ ของผมนะครับ โอเคนะครับ ผมมี partner นะครับที่เกี่ยวข้องในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นธุรกิจนายหน้านะครับ อันแรกเลยก็คือ โบรกเกอร์นะครับ ก็คือสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ อันต่อมานะครับ อันนี้นะครับ อันนี้สมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ อันนี้จะเป็นสมาคมรีแซมนะครับ เป็นสมาคมการขายและการตลาดต่างประเทศ นะครับ อันนี้นะครับเป็น โรงเรียนธุรกิจ ขอโทษนะครับ ยังไม่ค่อยคุ้นนิดนึง นะครับ ครับ อันนี้เป็นโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับ แล้วก็บริษัท Estate Corner Agency นะครับ แล้วก็ TPQI นี่คือสมาคมคุณวุฒิวิชาชีพนะครับ อสังหาริมทรัพย์ นะครับ เพราะฉะนั้นผมทำงานร่วมกับนะ partner ของผมนะครับ ในธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ นะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ งานที่ได้ไปร่วมสัมมนานะครับ เป็นของ RESAM นะครับ เป็นของ Estate Corner นะครับ ก็มีผู้ร่วมธุรกิจ นะครับในสาย นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ นะครับ แล้วก็นี่เป็นโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทย นะครับ ที่เป็น partner นะครับ ทั้งวันนี้เนี่ยก่อนที่จะ เข้าสู่ นะครับในเรื่องของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นั้นมีความน่าสนใจ อย่างไรนะ ผมขอมีโอกาสพูดถึงภาพรวมนะครับของธุรกิจอสังหา แล้วก็การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ นะครับ ในที่นี้นะครับ ขอมือผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บ้างครับ มีท่านไหนบ้างครับ มีไหมครับ <laughs> ที่ฟังอาจจะมีหลายท่านนะครับ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้นั่งอยู่ในที่ประชุมนี้นะครับ ครับ ผมให้ดูภาพรวมของการลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ ฝามือของผมนะครับ ก็คือ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ อันนี้เป็น นัก ธุรกิจนะครับ เป็นภาพของ นักพัฒนารายใหญ่ นะเป็นพวกบริษัทใหญ่ๆนะครับ เช่นศุภาลัยนะครับ แสนสิริ SC Asset นะครับ หรือว่าจะเป็นพฤกษานะครับที่เป็นบ้านในเรทราคาที่ราคาต่ำลงมาหน่อยนะครับ มีทั้งนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่และ รายย่อย นะครับ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นะครับ โทษนะครับ ในส่วนของลงทุนให้เช่านะครับ ก็มีในส่วนของ โรงแรม นะครับโรงแรมที่ให้เช่าห้องพัก ธุรกิจอพาร์ตเมนต์ธุรกิจห้องเช่าต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนในส่วนหนึ่งของอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะครับที่มีที่ดินแปลงเล็กๆนะครับจะแบ่งแปลงในการสร้างตึกแถวหรือว่าจะเป็น มีที่ดินแล้วก็แบ่งแปลงเป็นแปลงเล็กๆขายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ นักพัฒนา ธุรกิจในการอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการรีโนเวทบ้าน นะครับ ก็จะมีความเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า มีบ้านมือสองใช่ไหมครับที่ธนาคารยึดมาจากลูกค้า นะครับแล้วก็ในสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า มีการ ลูกค้าเนี่ยถูกยึด ทั้งบ้านทั้งรถนะครับเรามีปัญหาในสภาพคล่องในธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นจะมีส่วนที่เป็นทรัพย์มือสองเนี่ยออกมาสู่ตลาดอย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจ รีโนเวทบ้านก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับและก็ที่สำคัญนะครับที่ผมพูดถึงในวันนี้ นะครับก็คือตัวแทนนายหน้า นะครับเพราะฉะนั้นตัวแทนนายหน้าจะมีบทบาท ทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับเหมือนเป็นตัวกลางในการที่เราเนี่ยเข้าไปเชื่อมนะครับแล้วก็ได้รับผลตอบแทนนะครับจากการที่เราสามารถหาผู้ซื้อ นะครับมาให้ผู้ขายได้นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจนายหน้าเนี่ยจึงเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ นะครับทุกท่านว่าไหมครับวันนี้ท่านอาจจะทำงานประจำแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะมีรายได้จากการที่ ในการขายบ้านขายที่ดินนะผมเชื่อแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมธุรกิจ นายหน้าเนี่ยจึง ทำไมคนจึงสนใจหรือว่าเราควรที่จะสนใจในธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ นะครับเขาบอกว่าสิ่งแรกเลยนะครับความน่าสนใจของธุรกิจนี้ นะครับเขาบอกว่าเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงเนี่ยเกือบเป็นศูนย์เลยนะเพราะนั้นเราสามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจนี้ได้โดยที่ไม่ต้องมีเงินทุนนะครับแต่จะมีส่วนในการที่เราศึกษาหาความรู้ นะครับส่วนที่สองนั่นก็คือคุณสามารถที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ได้ในทุกๆทำเล นะครับก็หมายความว่าอะไรครับเพราะนั้นจะมีลูกค้าเนี่ยที่ฝากขาย บ้านที่ดิน นะครับหรือว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์โรงแรมต่างๆเนี่ยมีอยู่ในหลายๆพื้นที่นะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยอาชีพนายหน้านะครับเราสามารถที่จะขายทรัพย์ได้ในทุกๆทำเลนะครับเพราะนั้นผมมี ลูกค้าที่ฝากขายอยู่ในพอร์ตมีตั้งแต่ ทางภาคใต้นะครับภาคเหนือภาคตะวันตกนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ในส่วนของกรุงเทพปริมณฑลต่างๆนะครับเพราะนั้นผมบริษัทอยู่ฉะเชิงเทราแต่ผมสามารถที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ได้ ทั่วประเทศนะครับนี่คือความมีศักยภาพในอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับอันที่3เนี่ยเขาบอกว่าสามารถสร้างเงินล้านได้โดยที่ไม่ต้องลงทุน นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราสามารถสร้างเงินล้านได้นะครับอาชีพนายหน้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่าตอบแทนก็จะประมาณ 3% ถูกต้องไหมครับ 3% เนี่ยถ้าเราอยากจะได้เงินล้าน ก็ขายอยู่ประมาณสัก35 ล้านก็ได้เงินล้านแล้วใช่ไหมแต่ถามว่าถ้าวันนี้ถ้าเราทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะให้ได้เงินล้านเนี่ยเราจะต้องลงทุนเป็นหลัก10 ล้านนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยความน่าสนใจคือเราสามารถหาเงินล้านได้ จากการที่เราเป็นนายหน้า นะครับอันที่4นะครับความน่าสนใจคือสามารถนำรายได้หรือเงินทุนเนี่ยไปต่อยอดได้แบบไร้ขีดจำกัดนะครับนั้นว่าเมื่อเราทำอาชีพนี้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราสามารถต่อยอดไปสู่การรีโนเวทบ้านนะครับหรือว่าการสามารถที่เรามีทรัพย์ที่ลูกค้าฝากขายนะครับอยู่ในทำเลที่ดีมีราคาที่ถูกเราจะไปแบ่งแปลงขายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราสามารถที่จะต่อยอดจากอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็อันที่5เนี่ยทุกคนสามารถสร้างพอร์ตนะครับการขายระดับพันล้านบาทได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีพอร์ตการขายเนี่ยเป็นพันล้านบาทโดยที่ผมเนี่ยไม่ต้องมีเงินลงทุนเองแต่ผมสามารถที่จะมีทรัพย์ที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดต่อฝากขายกับเราเนี่ย เป็นหลักพันล้านบาทนะครับนี่คือความน่าสนใจในอาชีพนี้ นะครับ นี้เรามาดูในรูปแบบของการทำงานนายหน้าทั่วๆไปนะครับซึ่งพี่ๆก็อาจจะมองเห็นภาพอยู่นะครับอาจจะเริ่มต้นด้วย การหาทรัพย์ที่มาฝากขายหาผู้ซื้อใช่ไหม พาคนพอมีลูกค้าสนใจก็พาเข้าไปชมทรัพย์นะครับแล้วก็ทำสัญญา แล้วก็แลกเปลี่ยนก็คือได้รับเงินนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถามว่ามีใครไหมที่ได้เงินจากอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ผมว่าอาจจะมีหลายคนที่ทำ แต่อาจจะยังไม่มีรายได้จากอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เพราะอะไรครับเพราะว่าการทำ ในอาชีพนายหน้าเนี่ยจริงๆเข้าสู่ธุรกิจนี้ง่ายเพราะว่าลงทุนน้อยแต่การที่จะได้เงินจากธุรกิจนี้ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าต้องมีทักษะต้องมีความสามารถนะครับแล้วก็ต้องมีความรู้นะเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยที่เห็นเลย ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นผู้ฝากขายนะครับเขาบอกว่าผู้ฝากขายเนี่ย บางครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เซ็นสัญญามา เขาบอกมาราคา2 ล้าน พอถึงเวลาขายเป็นไงครับ ไม่ขายแล้ว2 ล้าน ฉันอยากขาย3 ล้านเป็นไงครับพาลูกค้ามาซื้อ จบไหมครับ ไม่จบถูกต้องไหมครับ ผู้ซื้อมาพาผู้ซื้อมาถึงเวลา ผู้ซื้อไม่ซื้อผ่านเราผู้ซื้อไปติดต่อกับลูกค้าเอง ถูกต้องไหมครับหรือว่าบางทีขายแล้วก็ไม่ได้รับเงินนะพี่น้องรู้ไหมครับขนาด ผมเนี่ยเซ็นสัญญากับลูกค้าแต่งตั้งผมเป็นตัวแทนกับ ฝากขาย ลูกค้ายังสามารถมีวิธีการที่ทำให้ผมไม่ได้ตังค์นะเขาอันนี้คือประสบการณ์นะครับเขาไปแอบไปทำสัญญานะครับก่อนที่จะหมดสัญญาครับนี่คือกำลังบอกว่าอะไรครับกำลังบอกว่าแม้การเข้าสู่ธุรกิจนายหน้าเนี่ยมันทำได้ง่ายแต่การที่จะได้เงินนะครับจากอาชีพนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ยากนะครับแต่มันไม่ยากนะครับและสามารถที่จะมีวิธีการที่สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกอาชีพมีมืออาชีพนะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของนายหน้าที่ลูกค้าต้องการคืออะไรบ้างนะครับเขาบอกว่า1 ถึง 7นะครับมีประสบการณ์ขายมีความรู้มีความน่าเชื่อถือมีความซื่อสัตย์สุจริตมีช่องทางการขายมีแผนการบริการแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นบางหัวข้อเนี่ยเราอาจจะมีอยู่แล้วเราไม่ต้องพัฒนา นะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนของตัวเราครับอย่างความน่าเชื่อถือความซื่อสัตย์สุจริตบุคลิกภาพที่ดีอันนี้เรามีความเป็นตัวตนของเราเองนะครับแต่เรื่องของความรู้นะครับความประสบการณ์ในการขายหรือว่าช่องทางในการขายเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อย่างมืออาชีพ นะครับเพราะฉะนั้นนายหน้าเนี่ยที่ทำงานแบบมืออาชีพเขาจะทำอย่างไรนะครับอันนี้เป็น7หัวข้อนะครับหาทรัพย์ฝากขายตรวจสอบทรัพย์ฝากขายนะครับนำเสนอบริการข้อตกลงนะครับทำข้อตกลงฝากขายสัญญาทำการตลาดเพื่อหาผู้ซื้อ เปิดบ้านเจรจาผู้ซื้อแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นนะครับในรูปแบบการทำงานแบบมืออาชีพนั้นพี่น้องครับเราเริ่มต้น ในการที่เราจะยากในการที่เรารับทรัพย์มาหนึ่งทรัพย์นะครับแต่จะทำให้ลดนะครับปัญหาในการที่เราจะไม่ได้เงินจากการที่เราขายทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นการหาทรัพย์ฝากขายจากผู้สนใจนะครับเราก็สามารถหาได้จากข้อมูล นะครับหรือว่าจากในพื้นที่นะจากโซเชียลมีเดียจากสื่อออนไลน์หรือว่าจากใน connection เครือข่ายของเรานะครับทรัพย์ที่ได้มาทำอย่างไรครับเราต้องมั่นใจว่าคนที่มาฝากขายกับเราเนี่ยต้องเป็นเจ้าของทรัพย์นะครับถ้า เอามาแล้วไม่ใช่เจ้าของ เป็นไงครับ มีปัญหาที่หลังถูกต้องไหมครับเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ในการที่จะขายนะครับเราต้องหาเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงค้นหาที่ตั้งที่จริงว่าทำเลที่ตั้งเป็นอย่างไรนะครับนำเสนอบริการและข้อตกลงนะครับเรามีสัญญา ต้องมีสัญญาแต่งตั้งตัวแทนขายแล้วก็ให้เราเป็นผู้ขายแต่เพียงผู้เดียวนะครับมีระบุในระยะเวลาในการฝากขายค่าบำเหน็จเท่าไหร่ไม่จ่ายปรับ2เท่าเมื่อมี การซื้อขายต้องจ่ายเราทุกกรณีนะเพราะนั้นถ้าทำงานแบบนี้เป็นไงครับ นะผมมีเคสลูกค้า นะครับปรากฏว่าเขาไปซื้อกับเจ้าของเองสุดท้ายแล้วเนี่ย เจ้าของก็ต้องส่งมาให้ผมทำสัญญานะครับเพราะว่า เราเซ็นสัญญาแต่งตั้งตัวแทนขายแบบนี้ดีไหมครับถ้าเราทำแบบนี้ ดีใช่ไหมครับเพราะว่ายังไงก็ได้รับเงินนะครับ อันต่อมานะครับทำข้อตกลงฝากขายทำสัญญานะครับสิทธิ์และเกียรติในการทำงานเป็นของเรานะครับการทำงาน5ทำการตลาดเพื่อหาผู้ซื้อนะครับเราก็มีช่องทางในการทำการตลาดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นติดป้ายหน้าทรัพย์ติดป้ายรายทางต่างๆนะครับแล้วก็เปิดบ้านเจรจาต่อรอง กับผู้ซื้อนะครับสุดท้ายได้ รับเงินและค่าคอมมิชชั่นนะครับเพราะฉะนั้น ท่านถ้าท่านอยากเป็นนายหน้าท่านจะเป็นนายหน้าแบบไหนครับแบบแรก ที่ไม่เซ็นสัญญาหรือว่าแบบสองที่เรามีวิธีการในการที่ เราจะสามารถทำให้ลูกค้านั้นให้สิทธิ์ในการที่เรานั้นเป็นตัวแทนของเขาโดยภาคภูมิใจว่าเรามีสิทธิ์ในการ ทรัพย์ขายของเขานะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นนายหน้าธรรมดาที่เป็นมืออาชีพได้นะครับเราสามารถที่จะมาสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ในส่วนของผมนะก็ขอมีโอกาสได้พูดประมาณนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นเบอร์ ติดต่อนะครับของผมนะครับท่านที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะครับขอบคุณมากครับ